สวัสดีค่ะ สุพรรษารื่นกวีค่ะ จากสำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ วันนี้นะคะไม่ว่าเราจะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆของในวันสำคัญของเราค่ะ ทุกปีนะคะเราก็จะมาทำแบบโบแบบง่ายๆกันค่ะ เพื่อจะมอบเป็นติดของขวัญให้กับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดค่ะ วันปีใหม่นะคะ หรือวันแสดงความยินดีวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันเกษียณก็ได้นะคะค่ะตอนนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ของเราก่อนเลยนะคะ ค่ะ เรามีริบบิ้นนะคะอันนี้เป็นริบบิ้นแบบผ้าค่ะ อันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วค่ะ เรามีหลายแบบนะคะ อันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วค่ะ และลวดนะคะ อันนี้จะเป็นลวดสีทองค่ะ เป็นแบบม้วนใหญ่ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะเนี่ยค่ะ เราต้องมาเตรียมอุปกรณ์แล้วเราก็ตัดเป็นเส้นเล็กๆให้เพื่อให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวอย่างค่ะ จากโบที่เราทำสำเร็จแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำโบแบบนี้ให้ดูนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือริบบิ้นที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ ดึงออกมาจากม้วนแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างนี้สามารถทุกคนทำตามขั้นตอนกับเราได้เลยนะคะ อันนี้เราจะมาทำแบบแค่สองแฉกให้ดูนะคะ ค่ะ ทบจากข้างล่างนะคะ ขึ้นข้างบนค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจับที่ตรงกลางนะคะ จับจีบค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วขดลวดค่ะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาที่ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดริบบิ้นนะคะ ออกค่ะ ให้ปลายเข้ากันนะคะ ค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราตกแต่งที่ปลายค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็ได้แบบโบแบบง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบที่สองค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมีริบบิ้นขนาดหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ขนาดครึ่งนิ้วนะคะ เราจับมาซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ที่เคยสอนแบบแรกเลยเลยนะคะ จับริบบิ้นค่ะ อย่างนี้ค่ะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ขดลวดค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ จับไว้ตรงกลางเลยค่ะ ที่เราทำจีบไว้นะคะ ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็พันลวดจากด้านล่างนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้โบแบบง่ายๆแบบที่สองแล้วค่ะ ตัดปลายให้เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จัดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้โบแบบง่ายๆแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้โบแบบที่สองของเราเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำแบบต่อไปค่ะ แบบที่สามนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองนะคะ เราจับเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นแบบแค่หนึ่งแฉกเท่านั้น แล้วก็ขดลวดนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้ค่ะ จับไว้ตรงกลางเหมือนเดิมเลยค่ะ จับด้วยม้วนที่ข้างล่างนะคะ จับริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนด้วยขดลวดที่เราเตรียมไว้ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็ได้แบบง่ายๆค่ะ แบบหนึ่งแค่หนึ่งแฉกเท่านั้นนะคะ ค่ะ ตัดด้านปลายค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ จับตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ มันจะได้เท่ากันค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็สำเร็จแล้วค่ะ โบแบบง่ายๆแบบสไตล์เราเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ